นี้นะคะคุณครูเอจะมาพานักเรียน ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ประกอบ คำคล้องจองนะคะ เป็นคำของจองฤดู ฝนนะคะคำของจองฤดูฝนนะคะนักเรียนพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะทั้งหมดแถวตรง ยืนขึ้นค่ะ
ก่อนที่คุณครูเอจะพาเด็กๆทำนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูหลิวก่อนนะคะ อ้าวพูดตามคุณครูนะ ฝนตกจาก
ฝนตกจาก
มือซ้ายหิ้วปลา
มือซ้ายหิ้วปลา
มือขวาถือผัก
มือขวาถือผัก
พอถึงที่พัก
พอถึงที่พัก
วางผักวางปลา
วางผักวางปลา
เด็กๆพูดพร้อมๆกับคุณครูเอคุณครูหลิวเลยนะคะทีนี้นะ หนึ่ง สอง สาม ฝนตกจาก มือซ้ายหิ้วปลา มือขวาถือผัก พอถึงที่พัก วางผักวางปลา ทีนี้ทำท่าประกอบตามครูเอนะคะ หนึ่ง สอง สามฝนตกจาก มือซ้ายหิ้วปลา มือขวาถือผัก พอถึงที่พัก วางผักวางปลา เอาใหม่อีกรอบนึงค่ะ
เอาใหม่หนึ่ง สอง สาม
ฝนตกจาก มือซ้ายหิ้วปลา มือขวาถือผัก พอถึงที่พัก วางผักวางปลา โอเค เดี๋ยวลองทำดูอีกรอบนึงนะคะ หันหน้าไปทางนู้นสิ หันหน้าไปหากล้องเลยทำให้เพื่อนๆที่บ้านดูนะคะ หันหน้าไปค่ะ พร้อมนะคะหนึ่ง สอง สาม ฝนตกจาก มือซ้ายหิ้วปลา มือขวาถือผัก พอถึงที่พัก วางผักวางปลา สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  ลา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  ลาลาลา นี้ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่อง ฤดูฝนนะคะ ฤดูฝน อ้าว ฤดูฝนนะคะ อา พูดตามคุณครู R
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 A
A
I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 
N
N
Rain
N
ฤดูฝน
W
ฤดูฝน
W
อ้าว เห็นไหมคะ ถ้าฝนตกจะทำยังไงคะ
ใช้ร่ม
ฝนตก
ฝนตก
ถ้าเราขับรถเร็วใช่ไหมคะ ไหนคุณพ่อคุณแม่ใครขับรถเก๋งมาส่ง
แม่หนูขับรถเก๋ง
ขับรถเก๋งมาส่ง บางคนก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมคะ ถ้าเราขับรถเร็วเวลาฝนตกจะเป็นยังไงคะ ถนนก็จะลื่น รถก็จะหกล้ม ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเขากลางจะล่อ
ใช่ค่ะ เราก็ต้องขับรถ อย่างระมัดระวังใช่ไหมคะ
ใช่ต้องขับเบาๆ
ใช่ เมื่อเรามาถึงหน้าโรงเรียน มีเด็กนักเรียนเยอะแยะเลย คอยเข้ามาในบริเวณโรงเรียนใช่ไหมคะ เราก็ต้องขับรถช้าๆใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เมื่อฝนตก เราก็ต้อง
เป็น
ดูแลตัวเองนะคะ ฝนตกเราก็อย่าไปตากฝน
ใช่
เราต้องสวมอะไรเวลาเรานั่งรถมอเตอร์ไซค์
เสื้อกันฝน
สวม นั่นพี่ตาลเก่งมากเลยนะคะ ถ้านักเรียนตากฝนไปเราก็จะไม่สบายเป็นหวัด ต้องไปหาใครคะนี่
คุณหมอ
คุณหมอเห็นไหมนี่คุณหมอวัดประหลอด ถ้าเราไม่สบายที่โรงเรียน เราก็จะมีคุณครูอนามัยนะคะ คุณครูอนามัยห้องพยาบาลก็คือคุณครูเอนะคะ รู้จักคุณครูเอไหมคะ
รู้จักหนูเคยเห็นเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังตัวเราไม่ให้ไม่สบายหรือเป็นไข้ เวลาฝนตกเราจะไปเดินตากฝนได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ เราต้องกางอะไรคะ
กางร่มค่ะ
กางร่มนักเรียนมีร่มไหมคะ
หนู
มี ที่บ้านต้องมีร่มทุกคนใช่ไหมคะ
แต่ร่มหนูกางไม่ออก ให้หนูกางออก ไม่ติดตาลอ่อน
อ้าว ทีนี้ ฝนตกแล้วทีนี้ ถ้ามีน้ำขังเยอะๆ อันนี้เขาเรียกอะไรคะนี่ เขาเรียกอะไรคะ เขาเรียกอะไรพี่ตาล เวลากัดเรามันจะเจ็บ
ใช่
อะไรล่ะคะนี่ เขาเรียกอะไรคะ
ยุง
ยุง อ่ะปรบมือให้พี่ตาลหน่อย นาน พี่ตาลเก่งมาก เวลามี ตุ่มน้ำ
ไม่ตุ่มน้ำ
โอ่งน้ำยางรถยนต์
มันลดลน
เวลาฝนตกก็จะมีน้ำขังใช่ไหมคะ
น้ำขัง
ใช่ ตุ่มน้ำเราก็ต้องเอาฝาปิดไว้
อาหารผิด
ยุงจะได้ไม่ไปไข่ใส่ใช่ไหมคะ ยุงจะไม่ได้ไปใส่ไข่ ยุงไปไข่ใส่แล้วจะเป็นอะไรคะ ลูกน้ำ
ลูกน้ำ
ค่ะ ลูกน้ำพอเจริญเติบโตขึ้นก็จะเป็นอะไรคะ ยุงลาย
คุณนาย
ใช่ ถ้านักเรียนโดนยุงกัดมากๆ นักเรียนก็จะเป็นไข้เลือดออกใช่ไหมคะ
ใช่หนูยังเคยโดนเลยแต่หนูตีมันไม่โดน
นั่น เห็นไหมพี่ตาลเก่งไหมคะ เก่ง พี่วาวล่ะ พี่วาวเคยโดนยุงกัดไหมคะ เคย พี่วาวาล่ะคะ น้องปิ่นล่ะ น้องปิ่นไม่เคยโดนยุงกัด น้องฟิล์มล่ะคะ มิวสิกล่ะคะ มิวสิกก็เคยโดนยุงกัด ออโต้ล่ะ นั่น เห็นไหมคะ นี่ยุงนะคะ ยุงเมื่อกัดเราแล้ว กัดคนที่เป็นไข้เลือดออก ทีนี้ก็จะไปกัดอีกคนนึง
ในคนท้อง
ก็จะไปแพร่เชื้อใช่ไหมคะ
ใช่มันจะมีคนท้องด้วยมันจะกัดคนท้องด้วย
นาน พี่ตาลเก่งมากเลยนะคะ อ้าว ถ้าฝนตกเยอะๆ จะเป็นยังไงคะนี่
รถจม
ฝนตกหนักมากเลยถ้ามีพายุดีเพรสชันเข้ามา
แล้ว รถ
จะทำให้อะไรคะ
จม
จะเกิดอะไรขึ้น
จมให้รถจมน้ำ
น้ำ เกิดน้ำท่วมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วตรงรถมันจะใหญ่ที่หนึ่ง
นั่น พี่ตาลเก่งมากเลย โอ้ย ปรบมือให้พี่ตาลหน่อยลูก โอ้ย พี่ตาลเก่งจังเลย อ้าว ทีนี้ น้ำก็มีประโยชน์
น้ำดอด
ทำอะไรคะนี่
ล้างจาน
ล้างจาน เวลาเรารับประทานอาหารเสร็จเราก็ต้องล้างให้สะอาด
ล้างจาน
ใช้น้ำยาด้วยใช่ไหมคะ
พูด ยา
ใช้น้ำยาซันไลท์น้ำยาล้างถ้วยนะคะ
หรือว่าแป๊บก็ได้
แล้วก็ล้างน้ำสะอาดให้
หรือว่าแป๊บ
ล้างหลายๆน้ำใช่ไหมคะ นักเรียนล้างถ้วยเป็นไหม
เค
นักเรียนทานข้าวเสร็จดื่มน้ำเสร็จก็ต้องล้างถ้วย
เปลี่ยนแปลง
แต่ช่วงนี้เป็นช่วง
โค
ที่เรามีโรคระบาดใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้อง
ล้างถ้วย
ล้างถ้วย ล้างถ้วยแต่ว่า
ล้างถ้วย
เราต้องใช้ช้อนใครช้อนเราจานใครจานเราใช่ไหมคะ ไม่ไปใช้ช้อนร่วมกับเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่อยากติดโควิด
อยู่ที่บ้านเหมือนกัน เวลานักเรียนทำอะไรเสร็จนักเรียนก็ต้องล้างมือด้วยสบู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือน้ำยาล้างมือ แอลกอฮอล์เจลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หนูให้แม่ซื้อเกี๊ยวให้แล้ว
อ้าวเห็นไหมนี่ น้ำมีประโยชน์ เป็นอะไรคะนี่คะนี่เขาเรียกอะไรคะ
เอาไว้เลี้ยงปลา ปลา
เขาเรียกทะเลนะคะทะเลเป็นที่อยู่อาศัยของอะไรมั่ง
ทะเล ชอบทะเล ชอบ ปู
มีอะไรบ้างคะ
แล้วก็ปลา
มีปู มีปลามีอะไรอีกคะ
แล้วก็ปลา
มีสาหร่ายใช่ไหมคะ
ปลา ปลา
มีอะไรอีกคะ
มีหอย
มีหอย มีอะไรอีก มีอะไรอีกออโต้
มีปลาฉลาม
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 มีอะไรอีกน้องฟิล์ม
ปลาหลาม
ปลาหลามและปลาอะไรอีก ปลาอะไรอีกคะ
ปลาโลมา
ปลาโลมา ปลาอะไรอีกออโต้ เร็ว
ปลาหนุ
มีตั้งเยอะเลย
ปลาหนุ
ปลาอะไรคะ
ปลาหนุ
ปลาอะไรนะคะ
ปลาหนุ
ปลาหันนุเป็นยังไงเนาะ
ปลาหนุมันจะมีก้าวยาวๆที่มันแหลมๆ
เหรอ ปลาอะไร
ปลาวาฬ
ปลาวาฬ ปลาอะไรอีกคะ
ปลาวาฬ
ปลาค้อน
ปลาคอน
ปลาอะไรอีกมิวสิก มิวสิก เห็นไหม
ปลาทะเล
น้ำมีประโยชน์มากมายนะคะ ฤดูฝน ถ้าฝนตกก็ อ้าว ทีนี้ อะไรคะนี่
ต้นไม้ต้นไม้
ฝนตกมา ทำให้อะไรคะ พืชเจริญเติบโตใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ต้นอะไรคะ นักเรียนชอบไหม
ชอบ
ต้นอะไรคะ
ไม่ชอบ
ฮะ ต้นอะไรคะพี่ปิ่น
ปลาถอน
ฮะ
ถอน
ต้นอะไรนะ ครูฟังไม่รู้เรื่อง ใครฟังรู้เรื่อง
หมายถึง ผักปลากีรีน
ต้นอะไรวาวา หืม ต้นอะไรคะ โอ้ย เนี่ย เวลาเราใส่อะไรนะ ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ ใช่ไหม
จ้า
ต้นอะไรล่ะ
ต้นผัก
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 โอ้เก่งมากเลยออโต้ต้นอะไร
ต้น
นะ
ผัก
มิวสิก มิวสิกไม่พูดเลยวันนี้
พี่สิไม่กล้าพูดกลัวครูดุ
อ้าว ทีนี้ น้ำมีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่
เห็นไหม เราต้องดื่มน้ำเยอะๆตื่นเช้าขึ้นมานักเรียนดื่มน้ำหรือยังคะ
หนูดื่มแล้ว
ตื่นนอนตอนเช้าเราก็ต้องไป
หนูดื่มแล้ ว อาบน้ำมันจะมีเชื้อโรค
ใช่แล้วค่ะ
หนูอาบน้ำกับแม่ตลอด
ใช่ค่ะ
หนูอาบน้ำตลอดเลย
อ้าวน้ำมีประโยชน์ยังไงอีกใช้อะไรคะ เวลานักเรียนกลับบ้านคุณครูต้องทำอะไรบ้าง
เอาไว้ที่อาบน้ำกับยายด้วยกัน
กวาดห้องแล้วก็ถูพื้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
เช็ดถู ทำความสะอาดบริเวณหน้าต่างอุปกรณ์ในห้องเราทุกชิ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่
นักเรียนเราต้องดื่มน้ำอย่างน้อยวันละกี่แก้วทราบไหมคะ
ทั้งโต๊ะนี้ด้วย หนูดื่มนมแล้วก็น้ำ
วันละ 8 แก้ว นะคะ
หนูดื่มนมแล้วก็น้ำ
ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียน ออกมา นะพี่ตาลออกมาลูก ให้พี่ตาลถูและพี่ตาลก็บอกว่า เราทำอะไรคะเราต้องทำอะไร
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ
อ่ะ
แล้วอะไรอีกคะ
ดื่มน้ำเยอะๆ
กี่แก้ว5 แก้ว พี่บาวามา เราต้องทำอะไรคะนี่ ต้นไม้เห็นไหมเราต้องทำอะไรคะต้นไม้ถึงจะโตเร็วใช้อะไรคะ
แล้วจับปู
นานฝักบัวรดน้ำใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ้าว มาหนูมาลูกมานี่ เมื่อมีน้ำเยอะๆ เมื่อฝนตกลงมาเราต้องทำอะไรคะขับรถ
ขับรถ
ขับรถยังไงคะ ขับรถช้าๆ เพราะว่าฝนตกจะทำให้อะไรคะ
ให้เป็นหวัด
ถนนลื่นแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุรถชนกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อ้าวเก่งมากค่ะไปลูกกลับเข้าที่สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูตุ๊กก็สอนเรื่อง ฤดูฝนนะคะให้นักเรียนรู้แล้วว่าฝนมีประโยชน์ยังไงคะ เมื่อฝนตกเราก็ทำนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็ดำนา ดำนาเสร็จแล้วเราก็เกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ ได้กินข้าวจี่ว่าอร่อยไหมคะ พูดตามคุณครู R A I N ฤดูฝน R A I N ฝน คุณครูตุ๊กก็สอนเรื่อง ฤดูฝนเสร็จแล้วนะคะ